คน ยายทิพย์จะเอาข้าวมาให้แมวจ้ะ อยู่ไหนเนาะ ไหนทุกคน นวล ดำ สามสีลายอยู่ไหน มาแล้ว โน่นได้ยินเสียงเรียกลาย แม่มาแล้ว ดูเจ้าดำน่าสงสารนั่งเฝ้ากระถางข้าว นวลไปไหนนวลน่ะ ฮะ โอ้ย นวลอยู่ไหน นวลเอ๋ยนวล มาเร็ว มาเร็ว เขามารอกินข้าว เมื่อเช้าไม่ได้เอามาให้กินจ้า ก็เลยมาตอนเย็นฝนก็จะตก เดี๋ยวตามหาเจ้านวลก่อน ตามหาเจ้านวลก่อนลูก ยายทิพย์มีข้าวมาให้เขาจ้า นี่ ข้าว เดี๋ยวแม่ไปเอากล่องข้าวที่ซ่อนไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย สามสีหิวหนัก นวล นวล ยายทิพย์ล้างไว้ แล้วก็เก็บซ่อนไว้ใต้กำแพง โอ้ย เดี๋ยวนะลูกนะ เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย หลบก่อน เธอแก่แล้ว เธอต้องให้เด็ก เสียสละให้เด็ก เอาสามสี สามสี เขากินด้วยกันได้จ้ะทุกคน มาทางนี้ กิน เจ้านวลไปไหนไม่รู้ กล่องข้าวก็ลมพัดไปไหนหมด นู่นทุกคน ไม่ได้นั่งถ่ายให้ชมดีหรอก เดินหากล่องข้าว เอา เอามา เอา กิน มาอีกแล้วตัวหนึ่ง เจ้ากล่องข้าวก็หมด เอาใบตองนี่แหละจ้า กิน เจ้านี้ก็กินไม่เยอะ จะทุกคนเริ่มกินแล้ว เดี๋ยวเจ้านวลหายไปไหนไม่รู้ เอาเลย เอามา ไอ้นี่ชอบตาม มากิน จ้ะทุกคน ดำ เอา ดูสามสีกินจะหมดแล้ว กินให้อิ่ม ถ่ายแบบยังไม่ได้จัดของเลยจ้ะ ต้องเดินนู่นเดินนี่ ฝนก็จะตก เมื่อเช้าก็ไม่ได้กิน เมื่อเช้ายายทิพย์ กินเลยลาย กินเลยลูก เช้ายายทิพย์ไม่ได้มาจ้ะ ยายทิพย์ไปธุระ ก็เลยเอามาให้เขากินตอนนี้ สามสีก็กินใหญ่เลย เขาหิว เจ้าดำก็กินใหญ่เลย กินนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปตามหาเจ้านวลก่อน เดี๋ยวยายทิพย์จะไปตามหาอีกตัวหนึ่ง จะไม่รู้ไปไหน ขอบคุณนะคะ วันนี้เอาข้าวมาให้แมวจรจ้า เขาได้กินแล้ว ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ